อ่ะพี่น้อง อี พี ที่สามแล้วที่ Bounyoo นำเสนอเรื่องราวของฝนมื้อนี้ อ่า ให้พี่น้องติดตามเบิ่ง ฝากกดติดตาม Bounyoo ไว้เด้อ อย่าพี่น้องบ่เชื่อ เดี๋ยว Bounyoo ไปแข่งฝนนะเบิ่ง <laughs> โอ้พี่น้องปลาหองพุ่นน่ะ โอ้ my god ปลาโท ครบครบครบ คุณน่าไปเอาครบก่อนเด้อ นี่ พี่น้องเอ้ย ปลาโท ท่าน ยังอัดหูนี่บ่ โอ้พี่น้องเอ้ย คุณน่ะ ฝนตกแห้ง เพิ่งคุณน่ะน้ำน่ะ คุณน่ะ อ่าโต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  นี่ ไชยบุรีนะ ฝนตกแห้งซ้ำใด หาพี่น้อง มื้อนี้แม่นวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสี่ รายงานสภาพ ฝนตก แห้งขนาดเลย อ่ะ ว่า คุณน่ะ สภาพมือเต็มครึ้มไปเลย อ้าว มื้ออื่นวันสิ้นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเป็นบุญเดือนเก้า เนาะ เดือนเก้าฮอกเขาประดับดิน บันทึกการเดินทางนำเสนอพี่น้องหูจัก ไชยบุรีฝนตก ตกแห้งอีก บ่แม่นแห้งธรรมดาเลยแห้งแท้เด้ อ่า รถเฮากะเปียกตัว พี่น้องหยับรถนิดนึงก่อน อ่าตัวตัวตัว ตกแท้ตกว่า อืม เครื่องข้อง เสือ บ่แม่นธรรมดาบ่แม่นธรรมดา ทีนี้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วพี่โยนำเสนอพี่น้องได้ฮู้ อ่ามีแนวอัดฮู้บ่ มันคือบ่ออกว่ะ ไล่บ่ทันเลย เลยที่เขาในเฮือนเนาะฮะ ปูอ่างล่างเลย เอาพี่น้อง อี พี ที่สามแล้วที่ Bounyoo นำเสนอเรื่องราวของฝนมื้อนี้ อ่า ให้พี่น้องติดตามเบิ่ง ฝากกดติดตาม Bounyoo ไว้เด้อ